อ่า อันนี้เรากินละฮะเจ้ากินบ่ทันได้เอาขนมผัวเจ้ายังบ่ได้กินบ่
บ่ หึ
เออ เราเป็นห่วงเจ้าในไสเพิ่นไปน้ำอยู่ไสคือว่า
นี่เด้
เฮือนหลังนั้นบ่เฮือนเพิ่น
ขึ้นเลยขึ้นมาเลย
เออ แทกที่ดินก่อน
เทกดินดินอันนี้
แทกตัวนี้บ่
โด
บ่แม่นบ่ในเฮือนเจ้านี่
บ่แม่นแล้ว
อ้าว
นี่ดินดินอันนี้แหละแทกอันนี้
แต่ค่ารักตัวนี้เนาะ
เธอรักตัวนี้
อืม
แทกเอาไว้
แทกไว้เขียนเป็นบทบันทึกบอกกันได้ชื่อแล้ว
ไม่ใช่
เขียนใช้ชื่อเจ้าบอกกันแทกแล้ว
โดด
อ่า
เขียนใส่ชื่อนี่แหละ
อืมอืมอืม
ชื่อเออ
โอ้โห ขีดค่าหมดเด้อนี่ ไว้กึ่ง อุ้ยเอาลูกไปดิดิ
เลยเลยเลย
สำบายดี อืมเอาลูกเนาะ ใช้คือบนุ่งชงให้เรา
อ้าว
<laughs> นุ่งแต่เสื้อตัวเก่าเนาะไอ้กึ่งนี่
เร็วๆกันเร็วๆกินนมแล้วกินข้าวแล้ว
<laughs> แล้วกินนมแล้วบ่เราจังไห้นะ เออจุดๆไปน้องกันเลย
อ่า
พี่น้องก่อนอื่นก็สบายดีเด้อพี่น้องเนาะเบาลิกกำลังมาฮอดพี่น้องเนาะมาตำหลังบ่าวจ้อย
นอนได้เนี่ย
บ่าวจ้อยก็มาตำหลังพี่น้องเอ้ยบ่าวจ้อยมาก่อน
วิว่า เยอะอยู่ว่า
อืม
อยู่ว่า
ฮะมิดเลยเด้
ใช้ก็เสือลูกสาว
ลูกสาวเจ้าบ่นี่
แม่ อย่าไปขาย ขายคนหน่อย
เออติดแดงบ่
แม่
อุ้ย บ่าวเวียงยังติดแดงมึงน่ะเนาะ อ๋อ
ใช้ก็เสื่อม และอายหันเหรอ และอายฮุเกนะ
อืม ซื้อโคมใหม่ได้เปิดเธอเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มาก็สับอายะไก พูดว่า
<laughs> ลูกเราให้บ่จ้อยเอ้ย ไอ้เกิ่งเอาลูกก็เก่งไอ้เกิ่งนี่
มันนอน
เอาลูกก็เก่ง มันมาจากคืนนี่
ไป
คนน้อยนี่
นอน
ตื่นมาแล้วยังให้แต่เก่าแล้วยังไม่ได้ให้
บ่านึกลุกจากนอน
อืม
อยากลิ้น อยากยืน้
เด น้องหรอย
คือเด้อแม่จะตะซอนตลอด
เอาสบายดีก่อนน้องหรอยสบายดี
สิบสบายดี
ไปเอาลูกไว้เราให้นะลูกน้อยเจ้าให้นะไปเงาะลูกลูกก่อน
คือเด้อ
น้ำอันนี้พี่น้องเอ้ย น้ำพลบ่น้องหรอย
โดด
ทื่นแล้วเข่ามานี่
เดือนเลย
<laughs>
ไปเอาไก่อีกได้
ไปเอาแล้วบ่
ไปเอาอีเบือนแม่เรง
ได้
ใครจะไป
เราขาย เราขายบ่
ค่ะ ตัวละเศษ
เรามีตัวใกล้ขายเฉย
นี่
บอกวัดว่าจะซื้อไก่มาให้อยู่
ไปตรงไหนนี่วะไก่ฮะ
อ่าใช้อันว่าเพิ่นสิมาแทกดินเพิ่นมาแล้วบ่
มาได้คน
เพิ่นแล้วล่ะ
ยัง
เออ
อยากลิ้น ไอ้อุ้มนี่แบบนี้อ่ะอุ้ย
เป็นยังบ่จ่อย จะได้กินข้าวเช้าบ่ เพิ่นมาแล้วบ่ไอ้เกิ่ง
มาแล้ว
แต่ว่าเพิ่นยังไม่ได้แทกบ่ เออเออเออ ใจลงล่างบ่น้องหรอย
ไม่ใช่
ลงล่างหมดแล้ว
ขอไปเหี่ยวก่อน ไปห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำรวมบ่
ห้องน้ำรวมแล้ว
เอ้าอีนางกินน้ำนี่เหรอ
โดย
น้ำผลบ่
โดยน้ำผลละ
สะอาดอยู่น้ำผลกับฝนตกบ่อย นี่พี่น้อง ไอ้เกิ้งนี่ แต่ไหนเราจังไห้มานี่ไอ้เกิ้ง หืม
เราอยากเล่น
นี่เดี๋ยวเรายังน้อยอยู่
จึงจึงจึงจะจึงจึงจะจึงจึงจึงจะจึงจึง
สรุปได้แล้วบ่ราคา
นี่เหรอ
สรุปได้แล้วบ่ราคาที่ดิน
กามึงนั่นแหละ
ห้าหมื่นนะบ่ บ่ลาวว่าว่าสิแทกเดี๋ยวนี้บ่ เพิ่นท่าแทกบ่เดี๋ยว
ปาดเถอะ
มันไม่ถ่ายไอ้บุญเกิง เอิ้นไผ เอ้า ให้ไอ้ว่าวที่เราไปเอิ้น เนาะ ให้ ผู้จัดการพอแล้ว
ลุงพุ่ม
ใช้ใช้ใช้
ลุงพุ่ม พุ่ม เราก็ลุงปลาเสริมไปนะฮะ
เราไปอยู่ในเฮือนหลังนี้บ่ อืม
ปาร์ตี้ฮะเขารุนตรังปะกูเกตนะ
ไอ้เกิงจะได้ที่ดินใหม่แล้วบาดนี้เป็นของตัวเองเลยมันบ่
ไม่
นั่งอยู่นะนี่ย่างนะได้ก็รอดี
เอา
เราให้บ่
เราให้
<laughs> คนน้อย
เจ้าก็เจ้าก็
อุ้มบ่
ถ่ายตามเฮาย่างเอานี่แหละ
เปลี่ยนแล้วเลยบ่
ฮะ
เปลี่ยนแล้วเลย
แล้วอันให้มันนี่เด็กน้อยจงชัยวันศิลป์ว่านี่ <laughs> นี่เด้พี่น้อง วิถีชีวิตก็ซำนี้น้องหรอยเราบ่มีสินพ่อพี่น้อง
มาที่ใช้นั่นน่ะ
เอานะกูแกะนะ
โอ้
เพิ่นเอามาลุงเพื่อเพื่อ
โอ้มาแต่ไปห้องน้ำ อุ้มลูกตามเมียบ่นี่นะ
ลุงลุงน้อยตามเมียบ่จาน
ป้า ไอ้พี่เกิดอุ้มลูกน้อยตามเมีย
มึงข่อยลงกันข่อย อืม
เออหอมแก้มเมียบ่บัดนี้
คันได้ที่ดินไหมก่อนจังหอมแก้มเนาะน้องหรอย สิให้หอมด้วยสิให้เราหอมด้วย
บ่แล้ว
อ้าว ได้ที่ดินมา มันเชื่อนะว่ากินบ่ได้ได้อจาน
อย่าเว้านะหวยให้กินยันตายบ่กินแล้วนะ
กินเรื่องนึงน้ำต้มนี่
อืม
กินเรื่องนึงเด้อ
พอได้พี่น้องไงเนาะรถ <laughs> พอแล้ว กินหมดแล้ว โอ้ มากับไผบ่โอ มากับไผ
บ่าวลีมาผู้เดียวว่าบ่าวเวียงชัยที่ตามมา
โอ
บ่าวบอ้สผนนอนฝนตกฝนตกบ่บ้านจ้ะฮะ
โตคือกันคอยกับมาเปียกคือกันนี่เปียกยังเปียกอยู่
เปียกอย่างไรเจ้าขี่รถใหญ่
บ่ออกมาจากบ้านเปียก
โอ้จะวางจากชายค่อยแล้วเจ้าออกมาเลยบ่
แม่น
เออค่อยๆขี่มาฝนตกพอมันมันหยุดตกวังแกงกอกเนาะ
แม่นแม่น
ค่อยก็บ่ถอดนั่นอยู่หั่นเพิ่นสิแทกแล้วบ่ดินนะบ่จ้อย
อืม ผมยังไปตามอยู่
ฮะ
ผมยังไปตามอยู่
เออเอาถือไว้ก็เนาะ
อืม
ทางไอ้ลาวเป็นว่าห้าหมื่นบ่
ว่าอย่างฉันแล้วต้องถามเบิ่งก่อนอะไรกันยังบ่แน่ใจ
ยังบ่แน่ใจ
อืม
ยันยันเพิ่นเว้าแบบนี้เนาะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเป็นบ่แม่นบ่แม่นว่าเว้าจังซั่นซี่ดอกเพิ่นคนละภาษากับเฮาเพิ่นลาวเทิงแล้วเฮาลาวลุ่มล่ะ
แม่น
เฮาอาจจะบ่เข้าใจเพิ่นเว้าอะนะ
แม่นแม่น
เออมาแต่หึงแล้วบ่ได้คลิปหนึงแล้ว
ในคลิปนึงแล้ว
กำลังได้คลิปหนึง
แม่
เออ
กามาสักพักหนึ่งนี่แหละ
มาไว้อีหลีเจ้าเนาะ
แปลว่าไล่หลังกันมานี่แหละก็บ่โดนดอก
เออจะวางจะค่อยกับนั่นโลดเนาะ
อืม
ค่อยปัด ฝนตกแล้ว มันห้วยแล้วค่อยก็ใช้เชือกกันฝนมา คนน้อยคนน้อยนี่นะขนมนี่ซื้อขนมมาต้อนนี่
เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
เฮ้ยอย่าเฮ็ดกับแม่ได้ อันนี้มาสบายดีเอาขนมน้ำน้ำบ้าไว้ขนมแซ่บเลย อันนี้แม่
เฮ็ดได้ไหนเอานะ
สวัสดี
มาสบายดีก่อนเด้อ เราหายแม่สบายดีก่อน
น้องว่าก่อน
อืมไปกินเอามันแซ่บได้ขนมนี่เนาะบ่จ้อย
อืม
มันมีใจ เบิ่งอาถ่ายรูปแน่น้องร้อย มีราศีขึ้นได้นี่จะได้ดินใหม่ <laughs> พี่น้องเนาะ ไปใช่ป่ะจ้อย
ดู
นี่นี่นี่ แล้วให้ผัวเจ้าตัดไม้มาเฮ็ดกันไดนี่ไม้ค่อยปะ
ได้
นี่เด้อมึงเนี่ยกันไดอะ
ดู
เจ้าพยานตกบ่เวลาหิวน้ำมีในผัวเจ้าแล้ว
ยา
พอดีคันไดนี่สมมุติคันนี่รุดพอดีหำแตกพอดี
ดู
เอามันรุดแล้วมันคาบลง อ่าที อันเดี๋ยวเรากินละฮะเจ้ากินบ่ทันได้เอาขนมผัวเจ้ายังบ่ได้กินบ่
โบ
เออ เราเป็นห่วงเจ้าในไสเพิ่นไปน้ำอยู่ไสคือว่า
นี่เด้
เฮือนหลังนั้นบ่เฮือนเพิ่น
ขึ้นเลยขึ้นมาเลย
เออ แทกที่ดินก่อน
เทกดินดินอันนี้
แทกตัวนี้บ่
ดู
บ่แม่นบ่ในเฮือนเจ้านี่
แม่นแล้ว
อ้าว
นี่ดินดินอันนี้แล้วแทกอันนี้
แต่ค่ารักตัวนี้เนาะ
เธอรักตัวนี้
อืม
แทกเอาไว้
แทกไว้เขียนเป็นบทบันทึกบอกกันได้ชื่อแล้ว
ไม่ใช่
เขียนใช้ชื่อเจ้าบอกกันแทกแล้ว
โดด
อ่า
ไม่ใช่ชื่อ
อืมอืมอืม
ชื่อเออ
เอ้ามาคือตุ้ยแท้นี่
มาใช่ มามันจอยเลยเด้
หืม
จอยลงเลยจอยลง
บ่แล้วตัวนี้มันเริ่มลุกได้แหละแต่แต่ค่อยมา
ใจ นี่ตัวนี้
ตัวนี้บ่จอยแห้งนะ
จอยเออหา
มันเริ่มลุกได้แล้วมา มันหันละหมาจ้ะนี่
อยู่ว่าหรอ ไปอุ้มลูกนั่นน่ะนะ
อ้ายเพิ่นให้เก่งกว่าเมียอีกเนาะ
โอ้ย
การเอาลูกนี่ เป็นไง เพิ่นเพิ่นสิพาแล้วบ่จักคนน่ะ
ลูกก็พอแต่ว่า
เราไปจับเอาไก่ก่อนเด้อ
ไก่ก็จังหน่อยก่อน
อยากเขา เพลนแล้ว
ยังบ่
สิบเอ็ดโมง
ยังยังบ่เพลเนาะ
สิบเอ็ดโมง
เอ็ดโมง
จักโมงเพลน่ะเผาก็ว่าน่ะ
เพลนฮะสิบสองโมง
แม่นจะบ่
เอาแล้ว
สร้างเว้าไอ้เก่งเพลก็สิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงครึ่งบ่
อืม อืม
เด้ มีกำลังอยู่
เจ้าของที่ดินสิมาแล้วบ่
โดย
เมียเพิ่นบ่ได้มาบ่ เออเออเออ นี่ล่ะพี่น้องเนาะ เสาก็มีแล้วเหลือแต่ที่ดิน น้องหรอยบ่ได้มีเสียมคุณจะหล่อบ่
มี
ข่วยมัน
น้อยๆ
เจ้าเคยขุดบ่มือมือนั่นก็เห็นเจ้าขว
ค่อยคุยคุดเลย
ได้จักตัวมือน่ะ
สองโต๊ะ
สองตัว
โด
โอ้สองตัวมันสิพอจะกินเฉพาะ
บ่กินนะยานะ
ให้ไผกิน
ให้ลูกกินคอยบ่ได้กินไหมสะ
มันพิษเหรอ
คอยกินบ่พิษ
พิษบ่
พิษแล้ว
เบิดแล้วมักแตงข่อยซื้อมาให้น่ะ
หมดเลยได้บ่แตงบ่แตงบ่หลาย
อืม ข้างเว้นข่อยซื้อมาอีก
เออชื่อให้อีก
ฟ้าเด็กเจ้ากินเก่งเลยมักแตงเนาะ
เก่งนะคอยกิน
เพราะว่าเจ้าแซ่บเด้
แซ่บอีหลี
ผัวเจ้าบ่บ่อยากมักแตงปานใดผัวเจ้า
ผัวคอยบ่ได้ยากยากแต่ใกล้ผัว
อยากแต่ไก่
โดย
ระวังจบแหลมเด้อบอกเรา
โดย
เป็นยังก่อน
ข่อยถามว่ามักแตงเบิดหรือบ่ข่อยสิไปซื้อมาอีกบัดกลางเว้น
หมดเลยได้ไปซื้อโลดซื้อแล้วมา
<laughs> เราจริงๆหลาย
เราเก่งเรากินเก่งเนาะ
ๆโดย
อืม
อ่าแต่ ให้กินเก่งแล้วน้องหรอยนี่เรากำลังเจริญอาหาร
เยอะ
เละเละมันจะหลักสบายกัน
เฮ้แล้วเพิ่นจักหน่อยเพิ่นจักหน่อยเพิ่นก็มา
ตีเลยลูกเละหลักสบายกัน
มาเลย ตื่นได้
เสี่ยวหน้าทางเขาบ่
อืม
คือว่าดินอยู่นี่
ดินหนีกันแม่
หรือว่าซื้อมาพี่บ่ ซื้อเบิดนี่บ่
ไม่ยากเลย
ไอ้กึ่งสิจัดการขนมบ่ได้นี่ สิ
บ่ตลกบ่ตลก มาเอ็ดตัวกายบ่
นอกก็ได้
มาเอ็ดตัวไหน
ตัวไหนละอีกละอีก
เอาตัวนี้ก็ได้นะ
เพราะว่าเจ้าเคยอยู่นี่เนาะ
โดยเอานี่ นี่
แล้วคันเพิ่นอยู่พุ่นก็ดีคือกันได้เจ้าจึงได้อยู่แคมทาง
แม่
ในอนาคตเนาะเกิดขายเครื่องขายหยังปัดแต่กินคำใหญ่เลยไอ้เกิ่งแค้นได้
ขาขาหงา
บ่บ่เราจะกินทั้งสองอย่างพี่น้อง กินบ่ได้แล้วทั้งสองอย่างเนาะ
เราหมดหนึ่งมา
มาตำหลังนะมาได้ยินเพิ่นว่าจะมาตำหลังเด้อว่ะ บ่บ้านข่อยมันฝนตกดีนะ ตกบ่เช้านี่
ตก
ตกแห้ง
เออแต่ว่า
แห้งเลย
มันเช้าเนาะ
ดู
แม่
แล้วเช้ายังเมื่อวานมาตอนแรก
สาวหยังนะสาวบุญบ่ชื่อเรา
เตาบุญบอก
เพิ่นเหอะมา
แม่เออแม่ละแม่บุญ
แม่บุญบ่เพิ่นว่า
โอ้ย
แม่บุญ
เพิ่นก็สิอายุประมาณส่ำเจ้านี่บ่เจ้า
ขวาบึง
เพิ่นเฒ่ากว่าบ่
ขวาจนเขียวร้อนเลย
<laughs> เจ้าสิช่างว่ากับเพิ่น จำน้องหรอยนี่เอิ้นแม่ได้อยู่แล้วว่าลูกชายเพิ่นก็ใหญ่เด้ลูกชายเพิ่นที่มานำน่ะ
โดย
จำก่อยก็ยังเอิ้นแม่ได้
เราเนี่ยอื่นบ่ได้สัก
ข่อยเอิ้นเอื้อยข่อยเอิ้นแล้วนะ
อื่นว่าไม่ไง
ฮะ แม่ใหญ่แม่ใหญ่บุญบ่
ไม่
แล้วมาโดนเติบบ่
โดนเราถ่ายซอง ซองคลิป
แล้วว่าบ่
เราบอกว่าถ่ายซองคลิป
แต่ว่าเรามาอั่น ครั้งแรกเนาะ
โดย
อืม เตรียมตัวแล้วมัน
ตั้งไว้ในกล่อง
บ่เลย
นี่นั่งอยู่
สิมาแทกดินนะ แซ่บบ่ขนมก็ชื่อมานะไอ้กัน
แซ่บอยู่
แซ่บได้รุ่นนี้มันมันมีใจเนาะ
โดน
ตัวนี้กินเป็นแล้วบ่เอ้า
ยัง
แล้วคือขาวคิ้ว
เป็นเป็นขี้เกียจ
กี้ กันเป็นกระโป้แห้งหีหลายเนาะ
แม่
ดีขี้เกียจ ใช้บ่เห็นเจ้าของที่
อืมมาก
ผู้เจ้าชีดไปไว้ไกลๆแม่น้องหรอย เนาะ มันเป็นขยะ
สิไกลๆแล้วเก็บหันเก็บนี่เก็บแล้วนะ
ดีใจบ่จะได้ที่ดินใหม่นี่
ดีใจ
ฮะ
ดีใจหลายเติบหันว่าได้
แล้วแต่เพิ่นสิปันให้ทำใดเนาะ
โดย
เพิ่นสิซื้อให้ซำใดเด้
สิซื้อสมัย
อ่า คันเพิ่นซื้อให้หลายก็ได้หลาย เพิ่นซื้อให้น้อยก็ได้น้อยเนาะ
โดย
อืม ฮะ
อันซื้อแล้วอันว่า
จะเพิ่นให้
ไปเอาอายอัน
ฮะ
อายเฮาให้เป็นหลักฐานนำ
เออก็แม่
เอาหมดเลย
แม่นแล้วมีพ่อบ้านพร้อมแล้ว
มีพ่อบ้านพร้อม
จะบ่มีพ่อบ้านบ่ได้ได้ซื้อขาย
บ่ได้ ต้องมีพ่อบ้าน
ต้องมีพ่อบ้าน
มันว่าสิซื้อซองต่อซองกับเฮาเจ้าคอยน่ะบ่ได้
แม่นบ่เขาสิเอาคืนบ่
แม่น ย่านหมู่ปีนทางหน้า
อนาคตเนาะ
ก็บ่ได้อนาคต
บ่บ่สร้าง บัดนี้คันเจ้ามีดินมีดอนก็คันมีหัวมีฮาวเฮ็ดหัวเฮ็ดฮาวปลูกนั่นปลูกนี่เนาะ
ได้
สบายปลูกกล้วยปลูกหยัง
ไม่จะเตี้ยหรอก
ฮะ
ว่ามันจะเตี้ยบ่กัน
อ้าว เว้าอีหยังน่ะ
ว่าลูกจะกินน้ำบ่
คนน้อยๆนะ
โดย
กินบ่ทันได้หรอวะ เพิ่น
อ่าเนี่ยต้องคนมันเนี่ยตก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 
เพิ่นบ่เห็นทันมา เพิ่นบ่เห็น
อืม นั่นเดี๋ยวเราหาตลก
ดินอันนี้เป็นถ้าเจ้าอยู่ดินลาวเนาะแต่แรกเนาะ
แม่น
ดินพ่อเสริมบ่ถือเพิ่น
โดย แม่
แม่น
พ่อเสริม ถ้าเจ้าบุกไปหน้าเพิ่นบ่มื้อน่ะ
แม่น
กับไอ้ลาวได้
แม่น
เออ
มันก็ตัวนะเขามา
บุกไปฮอดไร่ฮอดนาเพิ่นพุ
โดย อยาก
อืม มาเจ้ามาเจ้าเบิดนี่บ่นี่
ในช่องโต
มันมาหลายเลยไอ้เกิง
บ้า
เคยมีบ่เวียดเข้ามาแล้วมันอยากได้มา
สิอึดอีซะ บ่มีมา
ไอ้เกิ่งเนาะมักทื่นขนมกว่าลูกอีก
คนบ่เคยพอขนม
กินขนมก็คล้ายกว่ากินเหล้าเนาะ
แม่น
กินขนมนี่อิ่มท้องกินเหล้าหิ
เมา
เมาเมาแล้วนอนตื่นสวย
แม่นบ่ได้ตื่นสวย
ชักอยู่ว่าเนี่ยเสื้อนี่นะ
ชัก
บ่ได้ซัก
บ่ได้ชักเลย
จากมือจากที่ชักเอา
อันนี้นะ
เดือนหนึ่งบ่
เดือนหนึ่งสักเทื่อหนึ่ง
โอ้ย น้องหรอยเด้ชักอยู่บ่
คอยยังยังบ่ได้ซัก
เจ้ากำลังนุ่งเนาะเสื้อตัวนี้เนาะ
โดย
เจ้าชักดูดูเด้อเจ้าเด้อ
โดย
เจ้ายังว่าเป็นผู้หญิงเรายังว่าประตูเกิ่งนี่บ่ชักก็ได้
โดย
นะบ่แม่นได้นี่นะมันเป็นแฟชั่นของส่ง ส่งก็ขาด
เมียก็หาย
เมียก็ให้ส่งก็ขาด สบายดีนี่ติล่ะ โอ้ได้ย้อนอีหลีลูกสาวไผว่าได้ย้อนแท้ ใช้ว่าเป็นมือเป็นลูกไผ่ข่อยนะคนนี้บ่
โดย
กระดองล้านหนึงนะ ไปเมื่อแต่เดี๋ยวนี้ไปสิเลี้ยงเอาไป
บ่ว่ะ ให้ใหญ่ก่อน
ใหญ่สิบแปดปีกันเนาะ บ่เมื่อจะบ่ สิอยู่น้ำพ่อจะบ่
โอ้ย
ให้ลูกชายข่อยมา
ไกลเลยนะ
ลูกชายข่อยยังลูกชายเดียวจะให้ลูกชายข่อยมาอยู่พี่ก็บ่ได้แล้วข่อยก็บ่มีคนอยู่นำแล้ว
อยู่ไกลนี่เด้ แต่ว่าให้ไปสู่ก่อนคนหนึ่ง
<laughs> ลูกชายข่อยยังลูกชายเดียวครับแบบทางนี้น่ะแต่งแล้วบ่มาเฮือนบ่ทางนี้แต่งมาคันสมมุติข่อยแต่งเอามาเฮือนเนี่ย
มา
มาลิ้นชื่อบ่
มาเล่นซื้อ
อืม อันนี้เพิ่นมาแล้ว บ่แม่นรถเพิ่นบ่
ไม่ใช่คือบ่เห็นมาวะ
ว่ารถเพิ่น
อืมบ่แม่น
อ่านัดซื้อดินมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ลงมาเตรียมแทกดินบ่เจ้าก็ได้นี่
ฮะ
เพิ่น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 ฮู้แล้วบ่ว่ามาแทกดิน
ฮู้
เพิ่นกำลังชวนหมู่บ่
แม่น
เออ
มันไปเอาเอาเอาคนเอาแขกก็
โอ้ เพิ่นก็หาการจะตั้งแล้วว่า เจ้าได้ไปหาพ่อบ้านแล้ว
บ่แล้วมันเป็นเฮาขายดิน
ให้เพิ่นไปหาบ่
แม่น ทำไม่ได้ขาย
เออ
ทำไม่ได้ขายดินก็ให้เขาไปหาแล้ว
เจ้าบ่ได้ขายเพิ่นเป็นคนหา
เนาะ
เอาบาดนี้โอเคกึ่งยินดีนำไอ้กึ่ง ยินดีนำเด้อ
โดยโดยโดย
โอเคพี่น้องเนาะนี่ละจังใดก็ได้ ยินดีนำไอ้กึ่งบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิชื่นใส่เอ้าไผถอดขึ้นอันนี้ โอ้ยกึ่ง เจ้าบ่ถอดขึ้น
บ่สร้างเขา
มานี่ถอดนี่นะ
ถอด ถอดมือเช้านี้
เออจะสิแปลงบ่
แม่น
อืมอืมอืม
เขาจะไปปรับ
ยังดังอยู่บ่
โอ้สองมือเลยเด้อ
ดังอะ น้ำไหลได้ขอว่า บ่เคยบ่มุดลงเบิ่ง